ไปได้ไปเรื่อย
เออชะลอคือช้าช้า ช้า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 ๆอย่างเงี้ยค่อยๆไป ชะลอนะถ้าจอดก็คือจอดหยุดก็คือหยุดอย่างเงี้ยค่ะ
ๆขู่ปลาเบาะขึ้นหน่อยได้ปะ
ได้อย่าพักสุดแต่เบรก
มันเหมือนมองไม่เห็นหน้ารถอ่ะ
แต่เบรก เอออ่ะปลดเดี๋ยววางก่อนไม่ไม่ไม่อย่าทำอย่างนั้น ห้ามขวาง
อ๋อ
นี่พี่คะนี่เดี๋ยวฟังก่อนนะมีหลายคนชอบทำมารู้ไหมเมื่อกี้ทำอะไรเตรียมล้วงใต้เบาะแล้วอ่ะ พี่เหยียบคลัตช์ไว้ใช่ไหม
เออลืมไปว่าตัวเอง
แล้วถ้าเกิดพี่ไปดึงไอ้ที่เบาะขึ้นนะแล้ว
ตีมันออกอะ
เออไหลถอยหลังไปนู่นเลยรถพุ่งไปนู่นอะกลางถนน
โอ้ยเดี๋ยวกันไปกันเนาะ
เอานี่ไงจับพวงมาลัยไงพี่
เดี๋ยวกัน ครูถ่ายตลอดเลย
เอ้านี่มันเป็น บทเรียนพี่เอาเผื่อคนอื่นดูคลิปครูไม่ขับไม่เรียนกับเพนน่ะ
ลูกบอกว่าแม่เถอะจะคลิปแม่ออกโทรศัพท์ของออกแล้ว
เออ อ้าวเห็นไหมเป็นตัวอย่าง
นี่มันสุด แล้วก็มันขึ้นได้น้อยนะ
นี่พี่จับพวงมาลัยเออไปจับทำไมนี่เอามือมาจับนี่ เออนั่นแหละ
อ่า เออนะพอยังนะ
นี่เอาข้างหลังขึ้นสิพี่เอาข้างหลังขึ้น
ขึ้นยัง ขึ้นยังไง
คือเอ้าขึ้นยังไง
เออ
นี่อยู่ข้างๆเนี่ย ที่งับๆอยู่ข้างล่างเออนั่นแหละ
ดันขึ้นนะ
ยกขึ้นยกเออนั่นแหละเอามือพอแล้วพอแล้วอย่าเยอะจ้า
เลย อ๋อ ไม่รู้
<laughs> เออเอาไหนลองเอาใหม่ก่อนอย่าพัดใหม่ก่อนพอไหม นี่ถ้าเพนจะบอกว่า
เออ น่ามองให้หัวรถหน่อย
นี่ เพนจะบอกว่าถ้าตัวเราอ่ะตั้งเบาะชันมากแล้วก็เข้ามาใกล้มากเกินไปทั้งที่ตัวเราก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะ <laughs> หน้าอกเราไปติดพวงมาลัยแล้วเวลาหมุนนะพี่จะหมุนยากแต่ลองดูก่อนนะเผื่อจะถนัดนะคะ
อ๋อ เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่เห็นตรงไหนเลยมันไป
เออเราไม่ได้มองหัวรถหรอกพี่เราจะมองไปข้างหน้านะแล้วรถจะตรงกว่านะถ้ามองหัวรถจะมือจะพันกันแล้วก็จะหมุนแบบว่ายึกยักยึกยักอ่ะ ลองดูอ่ะ
เดี๋ยวครูไปตัดท่อนเมื่อกี้ออกมั้ง
<laughs> เอาไปไปเอาดีออก น่ารักดีออก <laughs> เอาไปลองใหม่ลองใหม่เผื่อจะขับเออแต่มองพยายามมองไกลนะอย่าจ้องหัวรถมากจ้ะ